ไม่เคยรู้มาก่อนแซมยุรนันท์เจ้าของโรงพยาบาลที่เยอรมันและไทย แซมยุรนันท์นะครับอดีตพระเอกเบอร์ต้นๆของประเทศไทยในยุคก่อนที่สาวๆหลายคนที่ชื่นชอบในความหล่อของแซมยุรนันท์นะครับถึงแม้ว่าแซมยุรนันท์เนี่ยจะมีอายุเพิ่มมากขึ้นใกล้เลข 6 ไปแล้ว แต่ความหล่อของแซมยุรนันท์เนี่ยก็ไม่เคยลดน้อยลงไปเลยจากที่แซมนะครับห่างหายไปสักพักนะครับก็ได้กลับมาพร้อมกับข่าวว่าจะไปลงสมัครผู้ว่าการกรุงเทพและต่อมาเนี่ยแซมก็ได้ค้นพบสิ่งที่อยากทำนะครับโดยเป็นเส้นทางเกี่ยวกับสายความงามและสุขภาพนั่นเองนะครับโดยเจ้าตัวนะครับได้จบปริญญาโทในหลักสูตรการชะลอวัยที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับทำให้หนุ่มแซมนั้นกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้เลยทำให้หนุ่มแซมหล่อเหลาไม่ลดลงตามกาลเวลาทำเอาหลายๆคนต่างก็อยากรู้ว่าแซมยุรนันท์ดูแลความหล่อของเขายังไงนะครับต่อมาก็เลยได้มีโอกาสทำคลินิกและกิจการเกี่ยวกับทางด้านนี้และแถมด้วยนะครับยังไม่พอยังโกอินเตอร์ไปถึงประเทศเยอรมนีอีกด้วยโดยเขาได้จัดตั้งโรงแรมเพื่อสุขภาพให้คนที่เข้ามาพักผ่อนผ่อนคลายไปด้วยโปรแกรมต่างๆที่มีอาหารดีๆมีคนดูแลแถมสะดวกสบายรับส่งจากสนามบินถึงโรงแรมด้วยนะครับพูดง่ายๆว่าทำจบครบที่เดียวเลยจากตึกคลาสสิกอายุกว่า200 ปีนะครับเขาก็รีโนเวทใหม่นะครับให้เป็นโรงแรมเนี่ยเพื่อสุขภาพอย่างบาเดนไวเดอร์ที่ประเทศเยอรมนีนะครับเป็นรีสอร์ทเพื่อสุขภาพและสปาท่ามกลางธรรมชาติและอากาศบริสุทธิ์และน้ำแร่จากธรรมชาติภายในโรงแรมนะครับจะมีการนวดและทรีทเมนต์ที่นำจากประเทศไทยแถมยังมีเชฟมิชลินเนี่ยไปเสิร์ฟถึงที่เลยนะครับและปัจจุบันนะครับแซมยุรนันท์เนี่ยได้เปิดโรงพยาบาลพานาซีที่พระราม 2 กรุงเทพซึ่งถือเป็นมิติใหม่ของโรงพยาบาลเฉพาะทางที่ให้บริการทางแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์ทางเลือกองค์รวมนะครับเน้นการรักษาแบบต้นเหตุจากการรักษาโดยรวมและก็มีความปลอดภัยสูงนะรวมถึงใช้ศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์นะการชะลอวัยและส่งเสริมสุขภาพนะครับนอกจากนี้นะครับโรงพยาบาลทางด้านสุขภาพของเขาเนี่ยก็มีลักษณะเดียวกับประเทศเยอรมนีนะซึ่งเขาก็นั่งแท่นตำแหน่งผู้บริหาร CEO อีกด้วยนะครับซึ่งเจ้าตัวได้เผยว่านะคนเนี่ยจะคิดว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของคลินิกนะครับเราเปิดโรงพยาบาลเนี่ยเพื่อมาดูแลตัวเองซึ่งไม่เลยนะช่วงแรกเนี่ยไม่เคยดูแลตัวเองเลยจนเป็นมะเร็งจนทำให้เขาคิดว่าอย่าคิดว่ารู้มากแล้วจะรอดนะครับถ้ารู้แล้วไม่ดูแลตัวเองก็ไม่รอดอย่าคิดว่าอยู่ใกล้หมอเก่งๆมีโรงพยาบาลเป็นของตัวเองแล้วจะรอดนะครับอย่าคิดว่ามีเงินแล้วจะรอดหลังจากป่วยแล้วก็กลายเป็นเรื่องที่ต้องดูแลตัวเองมากๆนะครับหลังจากนั้นก็มาออกกำลังกายเลือกกินอาหารและก็รักตัวเองให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าไม่อยากจะตายก่อนเพราะว่าห่วงลูกๆนั่นเองนะครับเจ้าตัวนะครับยังเผยต่อว่าเนี่ยคนเราเนี่ยถ้าข้างในมันดีมันจะส่งผลต่อข้างนอกนะครับทุกวันนี้เนี่ยเราสนุกกับการทำงานเรารู้สึกฟินและมีความสุขลูกๆก็ทำตามด้วยคนเราจะแฮปปี้หรือเปล่านะมันอยู่ที่วิธีคิดเราไม่ได้ต้องการไขว่คว้าอะไรนะแต่เราเชื่อว่าการทำสิ่งที่เราตั้งใจเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับและนี่คือความคิดเห็นและความรู้สึกส่วนตัวของแซมยุรนันท์นั่นเองนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตาม